ในตัวการเขียนบทเนี่ยมันมีฟังก์ชันสำคัญมากๆเลยก็คือเรามีฟังก์ชันระหว่างผู้เล่านะครับมีฟังก์ชันระหว่างตัวเรื่องราวตรงกลางเลยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันไปสู่ผู้ฟังนะครับดังนั้นไอ้ตัวลักษณะของผู้เล่าเนี่ยมันมีหลายรูปแบบเลยตั้งแต่ storyteller player คือนักแสดงเองนะฮะ performer ทุกๆรูปแบบนะครับส่วนในส่วนตรงกลางเนี่ยที่มันเป็นฟังก์ชันของตัวเรื่องราวมันมีเรื่องราวที่อยู่ใน3มิติก็คือเรื่องราวที่เป็น story เรื่องราวที่เป็น plot แล้วเรื่องราวที่เป็น action เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า3อย่างนี้มันต่างกันยังไงสุดท้ายแล้วเราจะองค์ประกอบทั้งหมดนี้นำพาไปสู่ผู้ชมดังนั้นตัวศิลปะการเล่าเรื่องมันคือการนำพากระบวนคิดของเราในฐานะคนเล่าผ่านตัวเรื่องราว plotting แล้วก็ action ไปสู่ผู้ชมในรูปแบบจะเป็นภาพยนตร์ก็ได้โทรทัศน์ก็ได้หรือว่าละครเวทีก็ได้นะครับซึ่งความแตกต่างนะครับตอนนี้มันจะมีเวลาคนบอกว่าโอ้ทำไมภาพยนตร์หลายเรื่องบทไม่ค่อยดีเลยทีนี้คำถามคือบทดีหรือบทไม่ดีเนี่ยมันต่างกันตรงไหน มันพูดยากครับเพราะบางเรื่องเนี่ยเป็นโทรทัศน์ดีมากแต่พอมาเป็นภาพยนตร์อาจจะไม่ได้บางเรื่องเหมาะสำหรับการเป็นละครเวทีแต่พอเป็นบทการแสดงไปเป็นบทภาพยนตร์หรือโทรทัศน์อาจไม่ได้องค์ประกอบมันต่างกันครับให้มาเห็นความแตกต่างกันก่อนนะครับ ในนี้ผมสรุปไว้คร่าวๆนะครับตัวภาพยนตร์จะมีลักษณะที่เป็นจุดเด่นคือ visual and sound สิ่งที่ผู้ชมได้รับจะได้รับ experience นะครับ ซึ่งก็คือประสบการณ์ซึ่งในโครงสร้างการเขียนบทเราจะใช้ plotting เป็นตัวขับเคลื่อน ถ้าเป็นโทรทัศน์ ตัวผู้ชมนักจะได้สัมผัสได้ยินบทพูดนะฮะแล้วก็ประสบการณ์ที่ได้ก็จะเป็นคือความบันเทิงนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วตัวงานโทรทัศน์จะเน้นการขับเคลื่อนเรื่องราวหรือ story ถ้าเป็นละครเวทีเนี่ย สิ่งที่ผู้ชมจะสัมผัสคือสัมผัสตัวพื้นที่ space แล้วก็ timing ที่เราอยู่ในพื้นที่นั้น สิ่งที่ได้รับจากละครเวทีหลายครั้งมันจะเป็นเรื่องของการตกผลึกทางความคิดนะฮะซึ่ง สิ่งที่ละครเวทีให้ในเชิงบทก็คือเรื่องของ action หรือการกระทำเรามาดูความแตกต่างกัน ในส่วนของภาพยนตร์ทุกคนเห็นภาพนี้ไหมครับภาพนี้ จะเห็นว่า มีองค์ประกอบอะไรบ้างสิ่งสำคัญของภาพยนตร์เราเรียกว่า mise en scène mise en scène คือองค์ประกอบภาพที่สื่อความหมายจะเห็นว่าในภาพนี้นะครับมี ตัวละครอยู่3ตัว ถ้าสังเกตดีๆจะพบว่าตัวละครทั้ง3ตัวมีลักษณะที่คล้ายกันมากนะฮะในแง่ของการแต่งกายรูปหน้ามีหนวดอะไรต่างๆนานาทีนี้มาดูองค์ประกอบใกล้ๆกันอีกนะครับเราจะเห็นว่าคนตรงกลางเนี่ย มีตัวสัญลักษณ์ที่เป็นดอกอยู่ด้านบน แล้วจะมีเงาอยู่ข้างหลังซึ่งแหล่งกำเนิดแสงนั้นทำให้เขามีเงา แล้วเขาก็มีคนที่นั่งอยู่ข้างๆนะฮะ และขณะเดียวกันทั้งสองคนก็มามองไปยังผู้ชายที่นั่งอยู่ด้านหน้า ตัวภาพนี้หนึ่งภาพสามารถสื่อความหมายถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ทั้งเรื่องเลยภาพยนตร์เรื่องนี้คือชื่อเรื่องว่าคากิมุชาเป็นภาพยนตร์ที่กำกับโดยอากิระคุโรซาวะเขาพูดถึงเรื่องของอัศวินหรือขุนพลเงาดังนั้นในภาพนี้มันจะแสดงให้เห็นเลยว่านี่คือองค์ประกอบที่ทำให้เกิดเรื่องราวขึ้นคือเรื่องราวความสัมพันธ์ของตัวผู้นะฮะเป็นต้นกำเนิดเงามือขวาที่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเงาไกลๆและคนที่เป็นเงาทีนี้สุดท้ายแล้วใครเป็นตัวจริงกันแน่มันคือสิ่งที่เป็น promising ของภาพยนตร์คือเราก็จะต้องไปค้นหากันนะครับโอเคนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญในการเล่าเรื่องด้วยภาพนะครับซึ่งมันเป็นองค์ประกอบสำคัญของภาพยนตร์ ต่อไปนะครับ ในภาพลักษณะของโทรทัศน์นะฮะในลักษณะของโทรทัศน์เนี่ย การถ่ายทำเนี่ยครับเขาจะใช้กล้องตั้งนะครับอยู่ประมาณ3ตัวถ้ากรณีที่เป็นแบบภาพยนตร์แนวซิทคอมอะไรเงี้ยครับภาพยนตร์โทรทัศน์แนวซิทคอม ก็คือจับภาพมี master กล้องตรงกลางคือภาพนักแสดงคุยกัน กล้องขวาไปซ้ายกล้องซ้ายไปขวาจับตัวนักแสดงเฉพาะดังนั้นลักษณะของโทรทัศน์คือจะเดินเรื่องด้วยคำพูดจะเป็นส่วนใหญ่ ตัวละครพูดตัวละครทำตัวละครพูดตัวละครทำแต่สิ่งที่คน ดูโทรทัศน์จะได้รับคือเสียง ที่ดังออกมาจากโทรทัศน์เพราะเรา ในการทำงานโทรทัศน์เนี่ยคือบางทีคนดูอาจจะไม่ได้โฟกัสที่ตัวงานข้างหน้า 100% อาจจะมีกิจกรรมอย่างอื่นทำก็เปิดไปเรื่อยๆแต่ทีนี้คนดูก็ยังรู้เรื่องและสามารถสนุกสนานไปกับเรื่องราวผ่านการฟังตัวละครพูดกันได้อันนี้หลายคนก็จะบอกว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆของการทำโทรทัศน์นะครับ อันต่อมาเลยครับเรื่องของละครเวทีจะเห็นไหมครับลักษณะของละครเวทีเนี่ยคือมีนักแสดงนะครับอยู่ตรงกลางเลยแล้วก็เรื่องอย่างละครเวทีเรื่องนี้เป็นละครเวทีที่เล่นที่ Globe Theatre Globe Theatre เป็นโรงละครของเชคสเปียร์นะครับซึ่งมักจะเล่นละครเชคสเปียร์อยู่เรื่อยๆจะเห็นว่ามีผู้ชมนะฮะที่อยู่ทั้งด้านซ้ายด้านขวาและมีผู้ชมที่ด้านหน้าด้านบนแต่เขาบอกนะครับว่า ตัวที่นั่งที่ เป็นที่ที่ดีที่สุดสำหรับการดูละครเวทีเชคสเปียร์ก็คือตัวมุมจากฝั่งที่เราเห็นเนี่ยแหละครับ คือเห็นทั้งนักแสดงและเห็นทั้งผู้ชม เพราะว่าประสบการณ์ของการดูละครเวทีคือปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวนักแสดงแล้วก็ผู้ชมที่สนุกสนานไปกับการเล่าแล้วก็การฟังเรื่องราวแล้วมีปฏิกิริยาสัมผัสไปด้วยดังนั้นอันนี้คือองค์ประกอบสำคัญของละครเวทีเลยคือณบัดนั้นสนุกณบัดนั้นรับรู้ณบัดนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ องค์ประกอบทั้ง3อย่างเนี่ยทั้งละครเวทีภาพยนตร์และโทรทัศน์มันก็เลยนำพามาสู่ การแตกโครงสร้างของเรื่องราวซึ่ง ผมจะค่อนข้าง แบ่งออกเป็น3อย่างก็คือ1 story 2 plotting แล้วก็3 action เรามาดูกันนะครับว่า story คืออะไร Story นะครับมันคือเรื่องราวง่ายๆเลยครับเรื่องของใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรทำไม ดังนั้นใน story เนี่ยมีเยอะแยะไปหมดเลยแต่ดังนั้นสิ่งที่ตรงงานที่ค่อนข้างขับเคลื่อน story แล้วทำให้คนรู้จัก story เยอะมันจะเป็นงานประเภทงานเขียนงานนิยายหรืองานที่มีเวลาในการสัมผัสหรือการเสพเยอะอย่างเช่นโทรทัศน์นะฮะเพราะว่าคือเขาเล่าเรื่องฮะเล่าเรื่องไปเรื่อยเลยเรื่องไหนสนุกก็เล่าเรื่องไหนสนุกก็เล่าตอนนี้มันมีตัวอย่างนะครับถ้าเกิดอย่างเช่น Avenger ที่เราเคยรู้จักกันนะครับ Avenger ภาพยนตร์แอคชั่นของ Marvel ที่เป็นครั้งแรกที่รวมเอาฮีโร่ทุกตัวเข้าด้วยกันนะครับก็มีทั้งเรื่องราวของกัปตันอเมริกานะครับที่แบบว่า แตกออกมาจากน้ำแข็งแล้วก็มาอยู่ในยุคปัจจุบันเรื่องราวของ Iron Man นะครับที่แบบว่าเฮ้ยเป็นผู้ที่เก่งกาจในการคิดค้นเครื่องมือทางคณิตวิทยาศาสตร์แต่แบบว่าชอบเป็นผู้นำแล้วชอบโซโล่อะฮะแล้วชอบทำงานเดี่ยวอะไรเงี้ยเรื่องราวของ Thor นะครับที่กลับมาตามหาน้องนะฮะเพื่อให้กลับไปรับโทษที่แอสการ์ดเรื่องราวของ Hulk นะฮะที่แบบว่าเฮ้ยจะมีสามารถมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้ยังไงโดยที่สามารถจัดการกับความโกรธความโมหะของตัวเองได้เรื่องของ Hawkeye ที่แบบเรื่องของสายลับนะครับว่าเขาทำงานเพื่อประเทศอะไรเงี้ยเรื่องของ Black Widow อันนี้เรื่องของสายลับสองหน้าว่าตกลงเขาอยู่ฝ่ายไหนกันแน่นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องการรวมตัวกันของตัวละครเหล่านี้เข้าด้วยกันจนเกิดเป็นหน่วยที่ชื่อว่า Avenger เนี่ยคือ story มันมี story เยอะมากเลย
สงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นในยุโรปในช่วงกลางปี พุทธศักราช 2482 สงครามได้ลุกลามออกไป มีประเทศต่างๆ เข้าร่วมรบมากมาย จนกระทั่งญี่ปุ่นได้ลงนามเป็นพันธมิตรกับเยอรมนีและอิตาลี ในวันที่ 27 กันยายน ปี พุทธศักราช 2483 ซึ่งทำให้ญี่ปุ่นเข้าร่วมสงครามโลกอย่างเต็มตัว ด้วยการยึดดินแดนที่เป็นอาณานิคมของชาติฝ่ายสัมพันธมิตร
เขาเชิญสไลด์ต่อไปเลยครับเราเรียกว่า plotting นะครับ plotting คืออะไร plotting คือการถ้า story เปรียบ story เป็น universe เป็นจักรวาล plotting มันคือการเชื่อมดาวแต่ละดวงเข้าด้วยกันเดินทางจากดาวนี้ไปดาวหนึ่งเดินทางจากดาวนี้ไปอีกดาวหนึ่งอะไรเงี้ยในแต่ละดาวก็มีเรื่องราวย่อยๆเนาะแล้วก็การเชื่อมดาวแต่ละดวงเข้าด้วยกันจึงกลายเป็นเส้นทางนะครับซึ่ง plotting เนี่ยมันก็มีลักษณะหลายแบบ place oriented นะฮะก็คืออิงสถานที่เป็นหลักอย่างเช่นเรื่อง Buried ที่แบบว่าตัวคนขับรถอเมริกันที่ติดอยู่ในโลง ศพที่อยู่ใต้ดินแล้วไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
เกิดไรขึ้นวะ
ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกทั่วชายฝั่งอันดามันแล้ว
ตอนนี้ ญี่ปุ่นแบ่งกำลังพลเข้ารุกรานประเทศเรา ผ่านการยกพลขึ้นบกในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี สมุทรปราการ และแน่นอนจังหวัดเรา ชุมพร
โชคดีที่หาดบ้านคอสนและบ้านแหลมดินของเราพื้นทะเลเป็นดินโคลนที่ยื่นออกไปในทะเลที่ไกลมากๆ พวกญี่ปุ่นจึงต้องอาศัยระยะทางและระยะเวลาอย่างมาก เพื่อที่จะเคลื่อนพลและขนย้ายยุทโธปกรณ์
ส่วนหาดบ้านคอสน จะมีกองพันทหารราบไปสกัดเส้นทางสวนมะพร้าว
ทีนี้มาดูต่อไปนะครับ เมื่อได้ plotting แล้วมันคือเล่ายังไงให้มันน่าสนใจ แต่เล่าน่าสนใจเพื่ออะไร ตรงนี้แหละที่สำคัญตัว บอก story เนี่ยมันจะทำให้คนดูสนุกได้ก็มี plotting ที่น่าสนใจ แต่หนังที่น่าสนใจจะทำให้คนดู เติมเต็ม จะให้คนดูรู้สึกฟิน จะให้คนดูแบบรู้สึกแบบประทับใจได้ก็คือมี action ที่เข้มข้น action คืออะไรครับ action มันคือสิ่งที่ตัวละครหลักต้องเผชิญหน้า แล้วสามารถฝ่าฟันเอาชนะ ทำจนสำเร็จแล้วสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็คือบทเรียนที่ผู้ชมจะได้รับตัวอย่างหนึ่งนะครับอย่างเรื่อง Transformer ครับแต่ถ้าเกิดตัวพล็อตนะก็คือหุ่นยนต์มาตีกันบนโลกนี่แหละนี่คือพล็อตง่ายๆเลยแต่เวลาพอเขียนบทอ่ะมันไม่สามารถเขียนพล็อตแค่นั้นได้ฮะเขียนพล็อตเฉยๆมันก็คือแค่มาเล่าเรื่องมาเล่าพล็อตที่มันน่าสนใจแหละแต่ตัว action จริงๆของเรื่องคืออะไรเขาสร้างตัวละครที่เป็นเด็กหนุ่มขึ้นมาเนี่ยคนชื่อแซมวิทวิกกี้ที่มาเจอตัวหุ่น Transformer ตัวหนึ่งเป็น Bumblebee ในรถสีเหลืองที่เขาเพิ่งได้รับอะไรเงี้ยคอนเซปต์ของตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ no victory without sacrifice คือแบบมันไม่มีชัยชนะหรอกถ้าเกิดคุณไม่รู้จักเสียสละอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เลยเป็นการทำงานระหว่างตัวละครตรงข้ามนะครับคือเด็กหนุ่มที่ไม่รู้สึกว่าจะต้องเสียสละเพื่ออะไรเลย แต่ขณะเดียวกันตัวหุ่นออโตบอทที่แบบมาอยู่ที่โลกแล้วก็เสียสละตัวเองเพื่อปกป้องโลกอ่ะมันคือ 2 ตัวละครที่เติบโตแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับนี่ครับคือองค์ประกอบสำคัญของการพัฒนาบท ซึ่งไม่ว่าจะเป็นบททั้งละครเวทีบทภาพยนตร์บทโทรทัศน์ล้วนแล้วแต่มีโครงสร้างพื้นฐานประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันว่า แล้วทีนี้เราจะมานำเอาเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์มาพัฒนาเป็นบทได้อย่างไรนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องยุวชนทหาร ยุวชนทหารเนี่ยครับเป็น หน่วย ที่เกิดขึ้น ที่ให้เยาวชนนะครับ รวมตัวกันแล้วก็ฝึกการเป็นทหารเพื่อปกป้องประเทศ นักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยได้นำมาสร้างพัฒนาจนกลายเป็นสื่อการเรียนการสอนเป็นภาพยนตร์สั้นในชื่อเรื่องว่ายุวชนทหาร ซึ่งตัวสื่อนี้ครับ ในช่วงที่สร้างขึ้นมาเป็นช่วงที่ ยังเป็นช่วงโควิดที่ระบาดหนักน้องๆนะครับจึงใช้วิธีถ่ายทำกันผ่านจอซูม ทุกคนอยู่ในซูมแล้วก็อ่านบทแล้วก็เล่นสมบทบาทเป็นตัวละครแล้วก็ตัดสลับกับภาพเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ โดยโครงสร้างของตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเราเอา ตัวแนวคิด คำถามคือเมื่อเรายังเป็นเด็ก sense of การปกป้องพื้นที่ sense of การดูแล คนอื่นๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตอนไหนดังนั้นจึงมีการสร้างตัวละครที่มีทั้งแบบว่าเอ้ย มาทำหน้าที่นี้เพื่ออะไรเพื่อตัวเองเพื่อชาติหรือเพื่ออุดมการณ์หรือเพื่อความรักเนี่ยนี่คือจุดเริ่มต้นแล้ว ตัว นักเรียนก็ค่อยๆพัฒนาเรื่องเหล่านี้มาจนกลายมาเป็นจากพล็อตที่ว่าด้วยเด็กหนุ่มกลุ่มหนึ่ง อยู่ในสถานการณ์ที่ต้อง ปกป้องพื้นที่จากการบุกรุกยกพลของทหารญี่ปุ่นมาสู่เรื่องราวของ action คือความต้องการความฝันของวัยรุ่นแต่ละคนว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้เรามาชมกันครับว่ายุวชนทหารใน สายตาและในการสร้างสรรค์ของตัวน้องๆชุมนุมการละครโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยซึ่งสร้างงานชิ้นนี้เพื่อเป็นสื่อการสอนในส่วนของวิชาประวัติศาสตร์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศาสนาและวัฒนธรรมจะเป็นอย่างไรนะครับก็ขอเชิญชมได้เลยครับ
ชาติ คือชุมชนเสถียรของมนุษย์ ที่ก่อตัวบนพื้นฐานของภาษา ดินแดน
การฝึกอะแม่งไร้สาระ
พวกนายจริงจังกันไปไหนเนี่ย
คิดถึงบ้านเหรอ
มีอะไรต้องคิดถึงอะ ถ้ามึงอยากช่วยกูจริงอะ มึงหุบปากเถอะ
ญี่ปุ่นวางแผนไว้หมดแล้ว
เกิดอะไรขึ้นวะ
ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกทั่วชายฝั่งอันดามันแล้ว
พวกมึงระวัง
ไอ้เหี้ยทหารญี่ปุ่นไปทางคูสำราญไอ้สุระวัง
สุดท้ายประชาชนก็ต้องมีคนปกป้อง จริงไหมสุ